ครับผมก็ อวยพรครบรอบ 50 ปีCENTRALCHIDLOMครับ เป็นลูกค้ามานาน แล้วก็ renovate ใหม่นี่ดูแบบวัยรุ่นขึ้นมากนะฮะ ดูแบบเหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ขึ้นมากเลยครับก็หวังว่าจะเป็นแบบห้างที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เสมอไปครับ แล้วก็จะเป็นลูกค้าที่ดีเสมอไปครับผม
ชอบชั้นไหนครับ
ชอบชั้นไหนเหรอครับ ก็ปกติมาที่นี่จะชอบมาสไตล์ครอบครัวมาแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับผม
เป็นไงบ้างกับทริปพักร้อนของเราไปหลายประเทศหลายทวีปมาก
โอ้ย
มันหนาวไหม
เพิ่ งกลับมาเมื่อวาน หนาว อากาศหรือว่าแบบความอบอุ่นในร่างกาย
ไม่น่าจะหนาวหรอกความอบอุ่นนะ
ไปขนาดนั้นน่ะ
ไม่ขิงเฉยๆ
เป็นยังไงบ้าง
หนาวครับหนาวอากาศแบบต่างนี่กลับมาไทยอ่ะรู้สึกแบบเมื่อคืนสะดุ้งตื่นเพิ่งกลับมาเมื่อวานครับแล้วก็เมื่อคืนสะดุ้งตื่นเพราะว่าแบบร้อนร้อนเหงื่อออก
เจ็ตแลก
แล้ววันนี้มาก็หนาวมาก
เป็นไงบ้างไป ไหนไปญี่ปุ่นไป
ยี่ไป โหไปไหนมาปารีสครับปารีสเยอรมันออสเตรีย20กว่าวันครับทริปแบบ
เป็นการเบรกยาวเนาะ
ใช่ใช่จองไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วจองข้ามปีมา แล้วก็เป็นช่วงพักผ่อนพอดีกลับมานี่ก็ลุยงานหนัก เดี๋ยวเข้าแบบ production ภาพยนตร์ยาวๆครับ
การที่เราไปกับแฟนเราเนี่ยปีนี้มันแตกต่างจากปีผ่านมายังไงบ้างวิโทษทีค่ะถามตรง
ก็ ไม่ต่างนะ ก็สนิทกันมากรู้จักกันมากขึ้น ก็เที่ยวสนุกมากขึ้นเรื่อยๆแหละครับแต่ปีนี้ก็ทุกคนก็มาจอยกันเยอะ อยู่ด้วยกันสองคนน้อยมากเลย คือมีเพื่อนมาจอยทริปจอยทริปตลอดเลยฮะ
และระหว่างเราสองคนมันพิสูจน์ยังไงบ้างหมายถึงว่าทริปมันค่อนข้างมันอาจจะต้องลำบากปีนไปถ่ายนู่นถ่ายนี่
<laughs> เออผมคิดว่าก็ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นแล้วกันได้แบบ เวลาคนเราเที่ยวด้วยกันก็ได้ช่วยเหลือกันได้แบบเหนื่อยด้วยกันก็คือไปจองที่พัก 5 ชั้นในภาพแบบมันเป็นวิวดาดฟ้าสวยมาก ไม่มีลิฟต์
ลาก
โอ้
กระเป๋า
กระเป๋า
3 ใบ100 โล
แล้วแบกเอง
แบกขึ้นไป3 ใบช่วยกันก็เกือบร้องไห้
มีทะเลาะกันไหมระหว่างใช้ทริป
ตกลงกันไว้ก่อนไปทริปครับว่าถ้าตีกันต้องรีบดีกันนะ
ว่า หรอ
เสียดายค่าตั๋วคิดอย่างนี้
แล้วใครเริ่มมาถ้ามันต้องตีกันจริงๆอะ
ไม่หรอกครับส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องแบบว่าอาจจะมีแบบเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยมันถามว่าเวลาเราไปด้วยกันนานๆคนเราอยู่ด้วยกันตลอดนานๆมันก็มีโอกาสที่จะแบบ ใช้ว่าอะไรดีมีโอกาสที่จะ หงุดหงิดกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เคลียร์กันเร็วครับเคลียร์กันจบเร็ว
ไปเที่ยวเยอะขนาดนี้แล้วมึงจะไปฮันนีมูนที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย แต่งแล้วเหรอ
ยัง
ซ้อมเลยเล่าให้ฟังไง
มีอีกเยอะ กว่าจะถึงวันนั้นก็มีเวลาอีกหลายเหลือหลายประเทศครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีถ่ายรูปค่ะ